ต่อมานะคะจะเป็นหลักการอ่านตัว Hiragana และการผสมกันนะคะ อันดับแรกนะคะเดี๋ยวเรามาทวนการอ่านตาราง Hiragana กันอีกรอบนะคะโดยเริ่มจากวรรคอะค่ะ อ่ะลองอ่านตามนะคะ อะ อิ อึ เอ โอ คะ คิ คุ เค โค ซะ ชิ ซุ เซ โซ ทะ ชิ ซึ เท โท นะ นิ นุ เน โน ฮะ ฮิ ฟุ เฮ โฮ มะ มิ มุ เม โม ยะ ยุ โย ระ ริ รุ เร โล วะ โอ อึนอ่าจบไปแล้วนะคะสำหรับตารางของ Hiragana นะคะทีนี้นะคะ ค่ะลองมาฝึกอ่านตัว Hiragana การพร้อมกับตัวเสียงขุ่นนะคะซึ่งมีเครื่องหมายเต้งๆแล้วก็เครื่องหมายมารุค่ะ เครื่องหมายเต้งๆนะคะก็คือดูในวรรคสีเขียวนะคะก็คือจะมีเครื่องหมายขีดสองเส้นนะคะอยู่บนตัวอักษรค่ะโดยจะมีวรรคขะเติมเต้งๆนะคะวรรคสะเติมเต้งๆค่ะวรรคถะเติมเต้งๆวรรคหะเติมเต้งๆนะคะทีนี้จะออกเสียงเป็นอะไรกันบ้างเรามาฝึกกันค่ะ กะ กิ กุเกะโก ในบางครั้งนะคะวรรคนี้นะคะจะออกเสียงได้เป็นสองเสียงค่ะคือตัวกอไก่กับงองูนะคะ ต่อมาค่ะวรรคสะค่ะวรรคสะนะคะพอเติมเต้งๆเข้าไปจะออกเป็นเสียงตัว Z นะคะจะเป็นลักษณะของเสียงสั่นๆอยู่นะคะเรามาดูกันค่ะ z นะคะเปรียบเทียบกันค่ะ ถ้าเป็น เอส เอ ค่ะสะ ถ้าเป็นเสียงสัตว์นะคะก็จะเป็น z นะคะจิ ซุ เซ โซ ซะ จิ ซุเซโซ นะคะต่อมาค่ะวรรคถะนะคะเติมเต้งๆเข้าไปนะคะก็จะเป็น ดะ จิ ซึ เด โด ดะ จิ ซึ เด โด ต่อมาค่ะ วรรคหะนะคะเติมเต้งๆเข้าไปค่ะก็จะเสียงเป็นบะ บิ บุ เบ โบ บะ บิ บุ เบะ โบ ต่อมาค่ะ ตัวมารุนะคะ ดูที่วรรคสีส้มนะคะ มารุคือตัวกลมๆนะคะ ที่จะใช้อยู่ในวรรคหะเท่านั้นนะคะ ก็จะออกเสียงเป็น ปะ ปิ ปุ เปะ โป ปะ ปิ ปุ เปะ โป ต่อมาค่ะ มาดูเสียงผสมวรรคอะบวกวรรคอิกันนะคะวรรคอะบวกวรรคอินะคะ อ่านรวมกันจะเป็นเสียงไอนะคะ คำแรกค่ะ ไอ ไข่ ไซ ไทย ใน ให้ ไม่ ใย ไร ไหว นะคะ อ่ะ เราลองมาดูตัวอย่างคำกันนะคะ แล้วก็ฝึกอ่านไปพร้อมกันค่ะ ไอ ความรัก ไคโมโนะ การซื้อของ นันไซ อายุเท่าไหร่ ไดกาคุ ไดกาคุ มหาวิทยาลัย ไมนิจิ ไมนิจิ ทุกวัน ไรเนน ไรเนน ปีหน้า โยไว โยไว อ่อนแอ ให้ ใช่ ใช้ในการตอบรับนะคะ เหมือนคำว่า เยในภาษาอังกฤษค่ะ อย่า